ในเมื่อทุกคนไม่รักจา จาก็ไม่อยากเจอพ่อกับแม่อีกแล้ว
วันนี้ขอพูดออกไป ฉันกลัวไม่ทัน
คุณ นักข่าวมากันเยอะแยะเลยอะ ฉันจะโดนเปิดผ้าคลุมไหมอะไม่ได้นะฉันไม่อยากให้เห็นน่ะ
เอ้ยคุณพ่อคุณหนึ่งให้ผมมาช่วยไง แป๊บนะ ฮัลโหลครับคุณพ่อผมเตชัดนะครับ ครับผมมาถึงแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อบอกเจ้าหน้าที่นะครับว่าผมจะไปรอประตูทางออกตรงห้องซักรีดนะครับ ครับเขาทราบครับ ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะ
เออ แม่เลี้ยงคุณกำลังแต่งหน้าคุณอยู่นะ คุณเข้าไปเถอะ
จาไม่รู้ว่าพ่ออยู่ที่ไหน
ดาว ดาว เร็วๆสิลูก
แม่ ดาว
เอ้า ทำหน้าให้มันดีๆหน่อย โอ้ย
แม่ ดาว มารับจาเหรอคะ ขอบคุณนะคะ แม่กับดาวอุตส่าห์มาหาจา ทั้งทั้งที่จาไม่เคยติดต่อแม่ไปเลย ดาว ดาวคงเรียนจบแล้วใช่ไหม พี่ขอโทษนะ ที่พี่ไม่ได้ไปงานรับปริญญาดาว ทั้งทั้งที่วันนั้น พี่ก็ว่าง
หงุดหงิดอะไรเนี่ยฮะ ไม่ได้อยากมา
แม่คะ ดาวไม่เข้าได้ไหมคะ
ทำไม
ก็ ดาวไม่ชอบเห็นศพอะค่ะ ลองนอกแล้วกันนะคะ
ยายดาว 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 ยายดาว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ จาเข้าใจ ถ้าแม่ก็จะไม่เข้าไป จาก็ไม่ว่าอะไรนะคะ
ยายดาวเนี่ย
ดาวไม่มาด้วยเหรอ
จาไม่รู้ว่าจาจะดีใจหรือเสียใจดี ที่เห็นภาพพ่อกับแม่กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
คุณจะไปไหนเนี่ยคุณจะเอาลูกไปไหน
ไปฉันเดี๋ยวนี้นะไป
ไม่ไป คุณ
ไป
ผมบอกว่าคุยกันดีๆก่อนได้ไหมเล่า
ไป
นั่น นี่ผมขอแล้วนะผมกำลังสร้างฐานะอยู่ไม่เห็นเหรอ ฮะ
สร้างฐานะบ้าบออะไรล่ะ ทำอะไรก็มีแต่เจ๊งหนี้สินลุงลังไปหมด คุณปินก็เลี้ยงลูกหลานสองคนให้สุขสบายได้มากกว่าคุณไปฉันไปเถอะ
ถ้าคุณเอาลูกไปผมจะแจ้งความว่าคุณมีชู้
ดาวยังไม่หย่านม ให้ลูกไปกับฉันทั้งคนหนึ่งเถอะคุณปินก็มีลูกเองไม่ได้
นี่มันลูกผมนะไม่ใช่ลูกเขา
ถ้าคิดจะฟ้องร้องกัน คุณจะเอาเงินที่ไหนมาสู้
คุณแม่คะจะไปไหนคะ
จ่า จ่าอยู่กับพ่อนะ
แม่อย่าไป
ไม่เป็นไรลูก อยู่กับพ่อนะอยู่กับพ่อจ้า
ถ้าคุณไม่รั้น ไม่อวดเก่ง ยอมให้ลูกไปอยู่กับฉันทั้งสองคน ยายจาก็คงไม่ตาย
จาตายเพราะอุบัติเหตุนะ ไม่ใช่เพราะผมนะ
แต่ข่าวลงกันคึกโครมว่าลูกทำงานหนักนี่คงใช้ให้ลูกออกไปทำงานหาเงินจนออกไปตายใช่ไหมล่ะ
แล้วคุณเนี่ยเป็นแม่ภาษาอะไรลูกตายไปกี่วันแล้วเพิ่งจะโผล่มาเนี่ย
อ๋อ โทษฉันว่าฉันผิดเพื่อจะกลบเกลื่อนความผิดตัวเองเหรอทุเรศคุณเป็นทุเรศไม่เคยเปลี่ยนเลย
นี่พ่อกับแม่ยังไม่เลิกทะเลาะกันอีกเหรอ พอเถอะค่ะจ้าไม่อยากเห็นภาพแบบนี้อีกแล้ว
ลูกตายเพราะอุบัติเหตุนะ ผมก็ไม่อยากให้ลูกตายเหมือนกัน
นี่ยังจะมาเถียงฉันอีกเหรอ ฮะ
พอเถอะค่ะ คุณนพเสียใจเรื่องคุณจามามากแล้ว คุณเพียงจันทร์ยังจะมาชวนทะเลาะอีกเหรอคะ
เธอมันแค่คนนอกที่มาเกาะลูกของฉันเก่ง อย่ามายุ่ง
ในเมื่อทุกคนไม่รักจา จาก็ไม่อยากเจอพ่อกับแม่อีกแล้ว
จา
ก่อนวันนี้จะสายไม่เหลือเวลาก่อนจะ